What's happening?
อีกก้าวความสำเร็จของบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนเมื่อเร็วๆนี้ปตท.สผ.และบริษัทพันธมิตรชั้นนำจากประเทศเกาหลีใต้และประเทศฝรั่งเศสชนะการประมูลสัมปทานโครงการผลิตกรีนไฮโดรเจนขนาดใหญ่ในประเทศโอมานแปลงสัมปทาน แซด หนึ่งศูนย์สอง ในการพัฒนาพลังงานสะอาดซึ่งเป็นพลังงานรูปแบบใหม่สำหรับอนาคตซึ่งโครงการผลิตกรีนไฮโดรเจนครั้งนี้จะครอบคลุมการผลิตแบบครบวงจรตั้งแต่การพัฒนาโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์และพลังงานลมที่มีกำลังการผลิตรวมประมาณ ห้า กิกะวัตต์การพัฒนาโรงผลิตกรีนไฮโดรเจนและการพัฒนาโรงงานที่เปลี่ยนสถานะไฮโดรเจนให้เป็นกรีนแอมโมเนียซึ่งเป็นของเหลวเพื่อสะดวกในการขนส่งโดยกลุ่มผู้ร่วมทุนมีแผนที่จะเริ่มผลิตกรีนไฮโดรเจนในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ในอัตราประมาณ สองแสนสองหมื่น ตันต่อปี นายมนตรี ลาวัลชัยกุลประธานเจ้าหน้าที่บริหารปตท.สผ.กล่าวว่าการที่ปตท.สผ.และบริษัทพันธมิตรได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งในผู้พัฒนาโครงการกรีนไฮโดรเจนขนาดใหญ่ครั้งนี้ถือได้ว่าเป็นความสำเร็จและเป็นอีกก้าวสำคัญของปตท.สผ.ในการขยายการลงทุนไปสู่ธุรกิจพลังงานสะอาดรวมทั้งเป็นการสนับสนุนเป้าหมายของบริษัทสู่การเป็นองค์กรคาร์บอนต่ำและการเติบโตอย่างยั่งยืนด้วยโอมานเป็นหนึ่งในประเทศอันดับต้นๆของโลกที่มีศักยภาพด้านพลังงานแสงอาทิตย์และพลังงานลมและมีความก้าวหน้าในการผลักดันให้มีการพัฒนาโครงการไฮโดรเจนอย่างเป็นรูปธรรมค่ะ
What's happening?